จริงๆแล้ว นางทำหน้าก็ออกมาดูดีขึ้นเยอะกว่าเดิมหรอกนะ มันดูหน้าฟู มันดูไม่โทรมแบบแต่ก่อน แต่ที่หลายๆคนเขาไม่ชมนาง เขาไม่อวย ไม่ใช่เขาอิจฉานาง แต่เขาหมั่นไส้ปากนางมากกว่า มาลีนางปากส้นตีน ปากเฟียด ภาพจำที่ทุกคลิป ที่คอมเมนต์เตือนดีๆ ว่าหน้าเหี่ยว หน้าแก่ แล้วนางไปด่าถึงแม่เขา คนที่เขาดู เขาก็เลยเกลียด เขาหมั่นไส้ เขาอยากหยุม ดับมั่นหล่อน เพราะฉะนั้น ต่อให้ทำหน้ามาใหม่ เปลี่ยนแปลงมากขนาดไหน ก็คงจะมีคำติมากกว่าคำชม เพราะสังคมส่วนใหญ่เขาเกลียดสันดานหล่อน ที่ปากม้า ต่อให้ทำจนสวยขนาดไหน ถ้าสันดานปากม้า มันก็ไม่ได้ช่วยให้ดูดีขึ้นมาเลย นี่ก็คือสาเหตุหลักๆ แต่ถามว่าทำมาแล้วดูดีขึ้นไหม มันก็ดูดีนั่นแหละ มันก็ดูไม่เหี่ยว ไม่โทรม ไม่หย่อนคล้อย เหมือนแต่ก่อน ก่อนที่นางจะไปทำ แต่คนที่เขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบสันดานนาง ถ้านางเป็นศัลยกรรมสันดานด้วย มันก็คงจะดีขึ้น เพราะก่อนหน้านี้ ที่เขามาคอมเมนต์เตือนนางดีๆ บอกให้ไปเติมแก้มหน่อย เติมหน้าหน่อย ฉีดฟิลเลอร์เพิ่ม เพราะหน้ามันเริ่มหย่อนเริ่มคล้อย เริ่มเหี่ยว นางก็ไปด่าถึง พ่อแม่บุพการีโคตรเหง้าสักหลาดเขา มันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม ที่ตัวเองเป็นถึงดารานักร้อง แถมยังบอกว่าจะได้เป็นนักแสดงช่องเจ็ด แต่ปากกินหมาออกไป พูดไปแบบนั้น ใครล่ะเขาจะชม ใครล่ะเขาจะชอบ มันก็มีเปรียบได้ก็เหมือนว่ากระเทยแพ้ฮอร์โมน ก็ใช่นะ หน้าใหม่ของนางเนี่ย จริงๆแล้ว นางทำออกมาดูดีขึ้นกว่าเดิมแหละ มันดูไม่แก่ไม่โทรมแบบแต่ก่อน แต่ที่หลายคนเขาไม่ชอบ เพราะสันดานและพฤติกรรมล้วนๆ ต่อให้ทำหน้ามาใหม่ เปลี่ยนแปลงมากขนาดไหน ถ้ายังไม่เปลี่ยนนิสัย ก็ไปไม่รอด ดูดีขึ้นกว่าเดิม แต่นิสัยแย่ลง ใครละเขาจะชม ฉีดไขมัน ที่หน้าไม่น่าติดดีนะ ยุบบวม ก็น่าจะไม่ระบุนเท่าไหร่ จากที่ฉันเคยไปทำมา จากสภาพผิวหน้าที่เห็น วิเคราะห์จากประสบการณ์ ถ้าฉีดแล้วต้องฉีดตลอด ต้องฉีดเรื่อยๆ อยู่ได้แป๊บเดียว ขึ้นอยู่กับเนื้อเยื่อ ถ้าติดดีและดูแลดี มันก็ได้ แต่ของนาง นางกินแต่อะไรก็ไม่รู้ น่าจะไม่ค่อยดูแล ช้อนกลางก็ไม่ตัก กินแต่ปลาร้าของเหม็นๆ ฉีดมาแล้วก็ได้แค่นั้นแหละ เสียงในหัวกูดังมาก แต่เงินในบัญชีกูไม่มีเลย กูเลยไม่กล้าเม้น ใครจะสวยเหมือนแม่มึงล่ะ คำคำนี้ลอยมาในหัว มันก็เป็นอีกหนึ่งคำที่ทำให้นางไม่มั่นใจในตัวเอง จนต้องพาผัวบินไปเติมหน้าที่เกาหลี ถ้าไม่อย่างนั้น มันก็แก่ก็เหี่ยว ก็ตอบมันไม่สดใส ทำยังไงมันก็ไม่สวยขึ้น ก็เลยบินไปสันต่อ หน้าสวยขึ้นก็จริง แต่สอดอหมาก็ไม่ไหว ต่อให้สวยขนาดไหน คนก็เฉยๆ ไม่เห็นจะต้องไปอิจฉาเลย โลกนี้ไม่ได้มีแค่นางคนเดียวซะหน่อย จะสวยหยาดเยิ้มมาจากไหน มันก็ลบภาพที่ไปมีพลังบวกตอนที่ลูกยังเล็กคาอกไม่ได้ พลังบวกที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้ คือลูก อย่างอื่นก็แค่ตัณหา เข้าใจไหม ด้วยรักและห่วงใย หน้าบวมตลอดไป เพราะมากกับหน้านี้เนี่ยเหมาะมาก สวยเลยแบบนี้ไม่ต้องยุบหรอกค่ะ สวยแล้ว ถ้ายุบเดี๋ยวมันก็เหี่ยวเหมือนเดิม เขาบอกให้เติมหน้า ด่าถึงแม่เขา แล้วไปเติมหน้ามาจริง ทีงี้ เออ เอฟ ซี หายไปอีก ขอบคุณนะคะ จะรับพิจารณา พูดแบบนี้ไม่เป็นหรอ เพราะรู้ทางรู้ว่าตัวเองก็จะไปทำหน้า มีแก้มมีหน้าผากขึ้น ก็ดูดีอยู่นะ แต่น่าจะทำปาก เพื่อเอาสุนัขออกมาจากปากด้วยนะ เพราะปากดี ไปด่าแม่เขาได้ไง เขาแค่ทักเตือน แม่เขาไม่ได้มาเกี่ยวอะไรด้วย ควรแยกแยะนะ แก่จนมีลูกสองคนแล้ว สวยขนาดไหนก็ไม่มีใครไปอิจฉาหรอก ก็สวยแค่นั้นแหละ เอามาเทียบอันเก่าก็ไม่ได้ ทำไม มีแต่คนติ มีเงินไปทำก็ดีอยู่หรอก แต่ถ้าทำแล้วนิสัยไม่เปลี่ยน เขาก็ติ เม้นไม่ถูกใจก็ด่า ด่าคนเม้น อย่าไปด่าแม่เขาสิ มันไม่ดูดีเลย อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะ ไม่ได้เกลียด หรือแค่ฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสม มันโสโครก คุณไม่ชอบเขา คุณก็ด่าแค่เขา ทำไมต้องไปลากพ่อแม่เขาลงมา มีเงินปากดีได้ เพราะผัวเก่าหาไว้ให้เยอะ จะแดกพระมาเป็นองค์ ก็ไม่เชื่อน้ำหน้าอย่างนาง จะมีปัญญาหาเงินเป็นหลายร้อยล้าน สมองก็อย่าเอาไปเปรียบเลย นางทำอะไรไม่ได้แบบนั้นหรอก เพราะถ้าผัวเก่าไม่ทิ้งไว้ให้ ก็คงไม่ได้มาไกลขนาดนี้ เมื่อคืนแต่งหน้าเต็ม สวยเหมือนเมียหมอปลา วันนี้หน้าไม่แต่ง ใส่ฟิลเตอร์ ลำดับถัดไปฉีดโบท็อกซ์ที่คอ ให้คอตึงไม่เหี่ยว โอเคป่ะ ปรับความคมชัด สี่เค ให้แล้ว เป็นกำลังใจให้นะ กรุณาไม่ต้องเม้นว่า ถ้ามีเงิน ก็ไปทำแบบเขา ไม่ทำแน่นอน ไม่ได้อยากหน้าเหมือนเบี้ยว เมื่อคืนแต่งหน้าเต็ม แต่ละเพจที่อวย ลงไปคนละทิศคนละทาง คนดูงงไปหมด หน้าไหนหน้าจริงวะ ขอถามคำเดียว นี่แต่งแล้วใช่ไหม อันนี้ไม่ได้อคติ จุดอุ่นสวยขึ้น แต่ตาของนางไม่เหมาะกับการทำตาสองชั้น ควรทำ Foxy Eye ให้ตาเฉิดเฉียว เพราะดวงตาเล็ก เป็นคนทรงตาเล็ก ทำตาสองชั้น ทำให้ตาตูบ เหมือนหมาตูดบวม ถ้าทำเพื่อเอาใจผู้ชาย ก็อย่าทำเลย น่าจะไปทางอื่น สมัยอยู่กับผัวเก่า ไม่จำเป็นต้องทำเยอะขนาดนี้ ไม่เห็นคนจะทักว่าสวยหรือไม่สวย เพราะอยู่กับผัวเก่า ได้บารมีผัวเก่าทำให้คนเขาชม แต่ตอนนี้มีแต่คนด่า